ได้มาพบคนงามซื่อสาวแหล่โอ้สาวแหล่บ้านนาตาบานได้พบน้องคืนนั้นสุขสำราญพบในงานผ้าป่าสามัคคี โอ้สาวแหล่คนงามเจ้าสวยได้
วันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ถึง หนึ่ง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นี้ ขอเชิญเที่ยวงาน ประเพณีเข้าพรรษา หล่อเทียนเข้าพรรษา ปิดทอง ไหว้พระ หลวงพ่อรัศมี สร้างวิหารแปดเหลี่ยม วันที่ หนึ่ง สิงหาคม ร่วมเวียนเทียนเนื่องในวันอาสาฬหบูชา ณ วัดท่าข้ามชมชิมช็อปสินค้าราคาถูกจากโรงงาน เสื้อผ้า gift shop ของกิน ของใช้ อาหารอร่อยสี่ภาค ทุกค่ำคืน ชมนักร้องรับเชิญ หนุ่มหล่อสาวสวยมากมาย พร้อมสวนสนุกชุดใหญ่ และไฟแสงสีฟู่ฟ้า ตระการตา
อยู่กับเขาสันบ่คือบ่บอกบ่กล่าวลอยมาบ่ได้ตีจากเขา โอ้ย ลอยมาแน่มาแน่ได้บ่จะเข้าลอยมาแน่มาแน่ได้บ่จะเข้าคนทา ทาเบิดปี กลัวเขาว่าสิมาตลาดหรือว่ามาเซเว่นก็ได้มาหามาหอมไม่เห็นในชื่นใจสักห้านาทีได้บ่ โอ้ยก็มันคิดฮอดแม
อ่ย่าลืมวันที่ ยี่สิบห้า กรกฎาคม ถึง หนึ่ง สิงหาคม ขอเชิญเที่ยวงาน ประเพณีเข้าพรรษา หล่อเทียนเข้าพรรษา ปิดทอง ไหว้พระ หลวงพ่อรัศมี สร้างวิหารแปดเหลี่ยม วันที่ หนึ่ง สิงหาคม ร่วมเวียนเทียนเนื่องในวันอาสาฬหบูชา ณ วัดท่าข้าม ชมชิมช็อป สินค้าราคาถูกจากโรงงาน เสื้อผ้า gift shop ของกิน ของใช้ อาหารดีสี่ภาค ณ วัดท่าข้าม ทุกค่ำคืน ชมดนตรีนักร้องรับเชิญมากมาย พร้อมสวนสนุกชุดใหญ่ และไฟแสงสีฟู่ฟ้าตระการตา แล้วอย่าลืมมาพบกันนะครับ